สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาพบกับช่องนําโชคฟาร์มหนูพุกชัยภูมินะคะ พี่น้องนอกจากสิเฮ็ดอ้อยแล้วนะคะนําโชคชัยภูมิกะยังเฮ็ดฟาร์มหนูพุกพร้อมค่ะพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการถอนขนหนูนะคะ ถอนขนหนูด้วย เทียนไขค่ะ พี่น้องเนี่ยค่ะ เทียนไขค่ะ เอาไปต้มค่ะ ไปต้มกับน้ำแล้วก็ พอได้จุดนึงแล้วก็เอาที่เอาหนูลงค่ะพี่น้องค่ะ เอาลงเลยค่ะลงเลยค่ะลงเลยค่ะ นี่เราก็เอานี้นะคะ นี่ก็เอาแช่น้ำเย็นนะคะทีเนี้ย เอาลงลงลง มันเกาะเกาะเกาะดีๆค่ะ นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เขาจะรอให้แห้งแต่เราจะไม่รอให้แห้งหรอกเราจะเอาใส่ น้ำเย็นไปเลย
พอยังครับ
พอแล้วมันทั่วแล้วเรารอให้มันลงก็แล้วกัน แล้วก็เอาแช่น้ำเย็นเลย
เอาลงเลยนะครับ
ลงเลย
บึ้มครับผม
กลับด้านกลับด้านกลับด้านให้มันเกาะ
บึ้มครับผม นี่คือสูตรของเราใช่ไหมครับ
นี่เกาะแล้วนี่จะถอนได้เลย
เอาออกไหมครับ
เอาออกสิเอาออกจากน้ำแล้วก็ถอนได้เลยไง ไม่ใส่ถุงมือเหรอ มันร้อนไหมไม่ร้อนหรอกมั้ง
ไม่ครับ มันทันความร้อนมันถึงน้ำนะครับ
ถึงยังดูสิ ลองดูก็รู้ ลองครั้งแรก
ก็น่าจะโอเค
ได้ไหม
แต่เขาบอกว่าให้ปล่อยให้มันแห้ง
มันแห้งยังอ่ะ
ยังครับ
ก็เอา
มันกล้ามเฉยๆครับ ปล่อยไว้สักก่อนแป๊บนึง
โหล มันถึงความร้อนมันได้แล้วใช่ไหม
น่าจะได้อยู่นะครับ นี่ครับ
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ เดี๋ยวรอให้มันเกาะแป๊บนึง
เดี๋ยวถ่ายให้เบิ้งไหมค่ะพี่น้อง